สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายอ้อยมาแล้วชาแนล วันนี้ก็เป็นวันที่เท่าไหร่นะ 26 เดือนเมษายน 2566 เป็นฝนแรกของปีนะคะพี่น้องที่เราได้เจอ แต่มันก็ตกที่อื่นบ้างแล้วล่ะ แต่ที่บ้านเราเพิ่งจะเห็นเป็นฝนแรกของปีและของหมู่บ้านเนาะ บรรยากาศครึ้มครึ้มมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แหละ อบอ้าว ตกสัก3 วันนะพี่น้องนะ ชาวนาก็ดีก็ได้ เป็นบรรยากาศหน้าบ้าน ขมุกขมัว ขมุกขมัว ใครที่มีสเมิร์ตใช้พลังงานแสงอาทิตย์เขาก็จะดูดทำกันไปแล้วน้ำนา แต่ถ้าใครไม่มีก็รอน้ำฝนกันต่อไป บรรยากาศหน้าบ้านค่ะพี่น้อง หนาวไหมลูก นั่นนะ ก็กอดสิตุ๊กตานะ ใครก็พากันอวดค่าไฟแพงเนาะ
แม่หนูเย็นแล้วนะคะ
พออวดค่าไฟแพงเขาก็บอกว่า ถ้าไม่อยากจ่ายค่าไฟแพง <laughs> ก็ถอดหม้อออกไปสิ <laughs> เอาคำพูดของใครมาใช้ไม่รู้
ร้อนอะมันน้ำเปิดอยู่นะแอร์เอ้ยมันก็ทำงานเป็นสองเท่าเลย
หมดแล้วเหรอ
กูไม่บ่นหรอก เพราะบ่นไปก็ไม่มีใครช่วย ตัวเองก็อยากสบายร้อน ไม่เป็น
แม่น้ำหมดยัง
แต่ก็ไม่รู้แต่ค่าไฟมันก็ไม่ค่า FT อะไรนั่นแหละ ของที่บ้านอ่ะ ค่า FT มันบวกตั้ง800เนาะ ถ้าไปลดกับค่า FT ลง ก็เหมือนกับเราใช้ไฟขึ้นมาแพงแค่พันหน่อยๆ อะไรรู้แม่ถ่ายทำวิดีโออยู่อย่ากวนเนี่ยแม่ พอแม่จับกล้องมาปุ๊บ จับโทรศัพท์มาปุ๊บ ฟ้าฝนมันหยุดไปแล้ว แต่วันที่กลับจากชลบุรี23นั่น
แม่ยังไม่หมดหรอกหนูได้
ที่ไอ้เจบอมรายงานไปว่าลม
เออมัน
แม่ลมแรงนะ แม่เข้าบ้านระวังด้วยนะ
อ๋อมึงกลับวันนั้นเหรอ
มาตกอยู่ตรงปักแรดนั่น ปักแรดกับบางระกำ แค่นั้นนะแต่มาบ้านเราเงียบกริบ
นอนแต่หัวค่ำไม่วันลง
พี่น้องจำไว้นะหน้าบ้านที่พี่น้องเห็นตอนนี้คือทุ่งนาแล้วก็มีตอฟาง เหลืองเหลืองอีกหน่อยก็ทำนา แล้วก็จะน้ำเข้าทุ่ง
เล่นได้ยังแม่
เล่นอะไร
เล่นน้ำ
ไม่ได้ เดี๋ยวไม่สบาย เดี๋ยวไม่สบายครับ
ไม่ใช่ลูกแม่
เอ้ามันเกี่ยวอะไรกัน
ไม่ใช่ลูกแม่เรียกแม่มาเนาะ
มันเกี่ยวอะไรกัน
ดอกแคมันไปเก็บไว้บ้างเลยนะ
โอเคคลิปนี้ก็สั้นๆนะคะ สวัสดีค่ะ